หยิบสมุดขึ้นมาลูก ปลายทางด้วยนะคะปลายทางด้วย อ้าวห้าข้อนะคะ ทดสอบหลังเรียนห้าข้อ เขียนทดสอบยังไม่ต้องเขียนวันที่นะคะเดี๋ยวจะไม่ทัน อ้าวมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังและเด็กๆคิดเองนะคะเด็กๆคิดตาม ตั้งใจฟังนะคะลูกตั้งใจฟังนะ เอาให้เวลาอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะอย่ามัวเล่นอยู่นะ ข้อที่หนึ่งฟังนะคะเงินออมหมายถึงอะไร นะคะข้อที่หนึ่งถามว่าเงินออมหมายถึงอะไรก็ก เงินที่ได้จากแม่ทั้งหมดนะคะ ก็ขอเงินที่ใช้จ่ายทั้งหมด ก็ขอเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายนะคะ การออมหมายถึงอะไร ข้อที่หนึ่งนะคะความหมาย ครูอ่านให้ฟังอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเงินออมหมายถึงอะไร ก็กอเงินที่ได้จากแม่ทั้งหมด ก็ขอ เงินที่ใช้จ่ายทั้งหมด ก็ขอเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย เอาเลือกข้อกอข้อขอหรือข้อคอนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งตัดสินใจเลือกลูกข้อหนึ่ง ข้อกอข้อขอข้อคอ ตอบไปยัง อ้าวไม่ฟังคุณครูเหรอเมื่อกี้ คุณครูอ่านสองเที่ยวแล้วนะสเต็มตอบไปยังคะลูก อ้าวใครยังไม่ตอบบ้างข้อที่หนึ่งใครยังไม่ตอบ อ้าวฟังใหม่อีกหนึ่งเที่ยวนะคะฟังใหม่ปลายทางปลายทางฟังใหม่นะคะลูกข้อที่หนึ่งเงินออมหมายถึงอะไร ก็กอเงินที่ได้จากแม่ทั้งหมด ก็ขอเงินที่ใช้จ่ายทั้งหมด ก็ขอเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย อ้าวนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะลูกเดี๋ยวไม่ทันนะ ไปข้อสองนะคะ อ่าไปข้อสอง ครูอ่านสองเที่ยวนะคะใครไม่ฟังคุณครูก็จะ ให้ปลายทางฟัง ข้อที่สองการออมเงินที่ปลอดภัยควรทำอย่างไร ก็กนำไปฝากธนาคาร ก็ขอเก็บซ่อนไว้ในบ้าน ข้อคอเก็บไว้ในกระปุกออมสิน ฟังใหม่นะคะ ข้อที่สองการออมเงินที่ปลอดภัยควรทำอย่างไร ข้อกนำไปฝากธนาคาร ขอเก็บซ่อนไว้ในบ้าน ข้อคอเก็บไว้ในกระปุกออมสิน อ่าไปข้อสามนะคะ คุณครูไปเร็วแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันลูก อ่านแล้วเด็กๆตั้งใจฟังด้วย ข้อสามนะคะ ข้อที่สามการปฏิบัติตนอย่างไร ทำให้มีเงินออม ก็กอซื้อของเท่าที่มีเงิน ก็ขอซื้อของน้อยกว่าเงินที่มี ข้อคอซื้อของมากกว่าเงินที่มี ตีความใหม่นะคะ ข้อที่สามการปฏิบัติตนอย่างไรทำให้มีเงินออม ข้อกอซื้อของเท่าที่มีเงิน ข้อขอซื้อของน้อยกว่าเงินที่มี ข้อคอ ซื้อของมากกว่าเงินที่มี เอาคิดลูกตั้งใจฟังคุณครูแล้วก็คิด รับรองว่าถูกหมดทุกข้อนะคะเด็กๆคิดเก่งอยู่แล้ว อ่ะไปข้อสี่นะลูกไปข้อสี่แล้วนะ ข้อที่สี่การจดบันทึกเงินออมมีประโยชน์อย่างไรนะคะอ่ะการจดบันทึกเงินออมมีประโยชน์อย่างไร ข้อกอทำให้รู้จำนวนจำนวนเงินออม ข้อขอทำให้รู้รายรับ ข้อคอทำให้รู้รายจ่าย นะคุณครูถามว่าการจดบันทึกเงินออมมีประโยชน์อย่างไร ข้อกอทำให้รู้จำนวนเงินออมขอทำให้รู้รายรับข้อคอทำให้รู้รายจ่าย อ้าวคิดลูกคิด ไปข้อสุดท้ายนะคะอ้าวข้อสุดท้าย ข้อที่ห้าหน่วยงานใดรับฝากเงินนะคะข้อที่ห้าหน่วยงานใดรับฝากเงินข้อกอที่ทำการไปรษณีย์ ข้อขอ โรงเรียนข้อคอธนาคาร อ่ะจบแล้วครูไม่มีเสียงแล้ว เสร็จแล้วยังคะลูก อ่าคุณครูเฉลยดีไหมนะ อ่ามาตรวจคำตอบกันอย่างรวดเร็วนะคะข้อที่หนึ่ง เงินออมหมายถึงเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายนะคะอ่าข้อที่หนึ่งเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายข้อที่สองการออมเงินที่ปลอดภัย นำไปฝากธนาคารไว้นะคะข้อที่สาม ข้อที่สาม ซื้อของน้อย กว่าเงินที่มีนะคะ เอาข้อที่สี่ข้อที่สี่ การจดบันทึก เงินออมมีประโยชน์ทำให้รู้จำนวนจำนวนเงินนั่นเองนะคะก็สุดท้าย หน่วยงานใดรับฝากเงิน ธนาคารนะคะเอาละค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในวัน ในวันวันนี้วัน วันจันทร์อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ